สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ UTHAI TALK รายงานตัวนะครับเจอกันเหมือนเดิมทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรฟุตบอลอุทัยธานีนะครับกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งกันที่ YouTube Channel ของอุทัยธานีเลยนะครับรวมถึงใน Facebook แล้วก็ใน Instagram ด้วยนะครับติดตามทุกช่องทางจะไม่พลาดข่าวสารของอุทัยธานีนะครับส่วน UTHAI TALK วันนี้เรายังคงอยู่กันที่พัฒนาสปอร์ตคลับที่ชลบุรีนะครับอุทัยธานีมาเก็บตัวฝึกซ้อมติวเข้มสำหรับฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นเลยนะครับแล้วก็จะมีนักฟุตบอลสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาพูดคุยกันวันนี้จะเป็นคิวของนักฟุตบอลที่ต้องบอกว่าฮือฮานะฮะเป็นคนที่ย้ายเข้ามาเป็น big deal รายล่าสุดของอุทัยธานีนะครับแล้วก็มีหลายคนบอกว่าไปจับมานั่งคุยกันหน่อยเพราะฉะนั้น UTHAI TALK ก็ไม่พลาดที่จะชวนเขามานั่งคุยตรงนี้ไม้วัฒนา พลายนุ่มครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
บอกก่อนเลยว่ายินดีต้อนรับสู่อุทัยธานี
ครับ
นะครับถือว่าเป็นดีลที่ฮือฮามาก ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมถามสั้นๆก่อน
ก็ไม่นานนะพี่ ก็คิดไว้อยู่แล้วตอนแรกว่ามีเขาก็เหมือนติดต่อมาอะไรเงี้ยเราก็คิดไว้อยู่แล้วก็ปรึกษาครอบครัวอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
ใช่ครับก็เลยพอคุยไม่นานพี่ไม่กี่วันก็ตัดสินใจ
น่าจะเป็นบิ๊กดิว รายล่าสุดใช้คำว่ารายล่าสุดเพราะทีมก็ไม่น่าจะอยู่ง่ายๆนะ ที่ผ่านมาเป็นคนนครสวรรค์
ใช่ เป็นคนกำแพงเพชรพี่
กำแพงเพชร
ใช่
มันก็ผ่านอุทัยมา
ใช่
เคยคิดไหมจะได้มาเล่นกับอุทัยธานีเนี่ย
ครับ ไม่เคยเคยแต่เมื่อก่อนผมเล่นอยู่พวกนครสวรรค์ก็เคยเจอกัน ใช่ก็ไม่เคยคิดว่าจะมาเล่น
ไม่เคยนะ
ใช่
กำแพงเพชรนี่ส่วนใหญ่บอลดีๆบอลดังๆเขาจะไปอยู่นครสวรรค์ใช่ไหมมันจะได้ไล่กันประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่พี่ส่วนมากนครสวรรค์น่าจะดังกว่านะถ้าเปรียบชื่อเปรียบเทียบชื่อทีมอะไรเงี้ย
ใช่ไหม แล้วอย่างรุ่นเราเนี่ยมันยังคุยกันทันพวกไทยแลนด์คัพเนี่ยมันยังพอมีนครสวรรค์
ยังพอมีใช่
ถูกไหมฮะแต่ว่าไม้เองนี่ต้องบอกว่าเป็นนักฟุตบอลที่เข้ามาสู่วงการฟุตบอลในเมืองกรุงจริงๆนี่ถือว่า
ใช่ครับ
ช้าอยู่เหมือนกันถูกไหมใช้คำนี้ได้ไหม
ช้าพี่ ได้ครับสัก24ได้มั้งพี่24 25ผมเข้ามาเล่นอยู่กับมาอยู่เมืองทองครับ
มาอยู่เมืองทองตอน24ละ
ใช่พี่
แต่ว่าเราเริ่มต้นฟุตบอลจริงๆก็คือเล่นอยู่กำแพงเพชรหรือว่ามานครสวรรค์เลย
มานครสวรรค์เลย21
21
ประมาณ21
คือยังไง
เล่นฟุตบอลอะอาชีพอะ 21
ในกำแพงเพชรเนี่ยเราติดตัวจังหวัดละ
ไม่ติดแล้วพี่
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยใช่ครับ
คือเล่นปกติเล่นธรรมดา
ใช่ผมเดินสายอย่างเดียว
อ๋อเป็นนักบอลเดินสาย
เมื่อก่อนใช่ใช่
แล้วมาโผล่อยู่นครสวรรค์มาครับ
มาเดินสาย
นครสวรรค์นี่คือระบบฟุตบอลอาชีพแล้ว
ใช่ครับมา
แล้วมาโผล่อยู่นครสวรรค์ได้ไงฮะ
พี่ชายผมเล่นอยู่
ครับ
ใช่เมื่อก่อนดิวิชั่นสองอะพี่ผมก็เดินสายไปก็ไปเล่นกับพวกนี้แหละผมก็ไปกับเขาแต่ผมไม่ได้เป็นตัวดิวิชั่น
ครับ
แต่ผมก็ไปอยู่กับทีมเขาอะไรเงี้ย พอไปเล่นก็เหมือนโค้ชอะไรเงี้ยที่เขาซ้อมพวกพี่ผมเขาก็เห็นว่าผมเล่น พอโอเคอะไรเงี้ยเขาก็ให้พี่ผมชวนเข้ามา ผมก็เลยลองเข้าไปเล่นดูในระบบบอลอาชีพอะไรเงี้ย
สโมสรแรก
ใช่
สโมสร
นครสวรรค์ FC
นครสวรรค์ FC
ใช่ครับสิงห์โปรลี
คือนครสวรรค์เนี่ยเมื่อก่อนดังมากนะ
ใช่ครับดัง
โปลีไทยแลนด์ครับแต่พอเป็นฟุตบอลอาชีพเนี่ยมันจะเริ่มเป็นนครสวรรค์แล้วมันก็จะเป็นปากน้ำโพอะไรถูกไหม
ใช่ใช่ครับ มันมีสองทีมพี่
สองทีมใช่ไหม
ใช่ครับนครสวรรค์ทีมหนึ่งแล้วก็ปากน้ำโพ NSIU ทีมหนึ่งในสมัยในตอนที่ผมเล่นอยู่
ครับ เล่นทั้งสองทีมเลย
ใช่ครับ
แล้วมันจะไปทำยังไงถึงเล่นทั้งสองทีม
เมื่อก่อนมันเป็นลีกแบ่งโซนไงพี่เหนือใช่เหนือกับโซนกรุงเทพใช่ไหม
ภูมิภาค อืม ครับ
ปากน้ำโพเขาจะเล่นในโซนกรุงเทพ
อ่า
ตอนนั้นอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมแต่ผมอาจจะเล่นในโซนนครสวรรค์ก็คือโซนเหนือ
ครับ
ใช่
เล่นอยู่นานไหม
ผมเล่นนครสวรรค์2 ปีได้พี่
ครับ
แล้วก็ปากน้ำโพ2 ปี
แล้วเริ่มเข้ามาได้ยังไง
ก็พอเล่นปากน้ำโพ2 ปีปีที่สองก็พี่ชายผมมาเล่นอยู่นครอยุธยา FC
ครับ
ตอนนั้นน่าจะดิวิชั่นสองมันเป็นดิวิชั่นอยู่
ครับ อืม
ไอ้ดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับก็ผมมาเล่นพี่ชายผมชวนมา
อืม
บอกว่าลองมาเล่นในลีกที่มันสูงสูงกว่าเดิมหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็เห็นว่าพี่ชายผมอยู่ก็ตอนแรกก็จะไม่มาก็ทะเลาะกันพักเราก็คิดว่าเราไม่มีความสามารถที่จะไปเล่นลีกสูงสุดได้อะไรเงี้ยสูงกว่าที่เดิมเดิมได้อะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า ครับ
ก็ทะเลาะกันเลยผมก็จะไม่มาพี่บอกก็ลองมาจนสุดท้ายก็มา
อ่าอ่า
พอมาอยู่ก็เล่นได้ปีเดียวครับมาตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นตัวจริงอะไรเพราะตอนนั้นเป็นโค้ชต่างชาติทำพอมาปุ๊บเขาก็ให้โอกาสผมได้ยึดเป็นตัวจริงเฉยเลยอะไรเงี้ยก็เล่นมาต้นทั้งเล็กจบฤดูกาลมันก็ทำผลงานดีทั้งตัวผมแล้วก็ทีมมันก็จบประมาณสักที่5ที่6ประมาณนี้ผมจำไม่ค่อยได้
อืม ครับ อืม ครับ อืมอืม ครับ ครับ
ใช่ครับก็เลยเมืองทองก็เหมือนมีแมวมอง
อ่า
ครับก็เลยติดต่อผมมาอะไรเงี้ยผมก็หมดสัญญาพอดี
ครับ
เราก็เป็นเด็กที่แบบมาจากบ้านนอกครับพี่เห็นว่าเมืองทองใครๆก็รู้จักในสมัยนั้นอะไรเงี้ยผมก็เลย
อืมอืมอืม ครับ
ตัดสินใจเลยทีมใหญ่เราก็คิดว่าเล่นไม่เล่นเราไม่รู้ว่าเรามาสู้ก่อนอะไรเงี้ยเรามาเอาประสบการณ์อะไร
อ่าอ่า ครับ
ใช่ครับก็เลยตัดสินใจมาเซ็นสัญญากับเมืองทอง
อืม ก็ถือว่าพอมาอยู่อยุธยาเนี่ย ชื่อก็เริ่มแตะหูคนแล้วใช่ไหมเพราะผลงานเริ่มดี
ก็ใช่ครับ
ไม่งั้นเมืองทองคงไม่เห็น
ใช่
นะฮะอ่า
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ครับแล้วมาอยู่ทีมใหญ่อย่างเมืองทองเลยนี่โอ้โหรู้สึกไงบ้างอะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นมาก็มาเจอพี่โก้นี่แหละดัสกรพวกสารัต
อ่า ครับ
ธีรศิลป์
อืม
ธีรศิลป์ตอนนั้นยังไม่อยู่นะน่าจะอยู่ สเปน
สเปนอืมอืม
ใช่ครับก็เจอพวกตัวหลังอะเราก็โหมาเราก็ไม่เคยเจอเขาอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ก็เก่งครับมาเราก็คิดว่าโหตอนนั้น speed บอลเราก็ไม่น่าจะทันเขาอะไรเงี้ย
ครับ
ปีแรกมาก็เลย เราก็เลยขอทางผู้ใหญ่ว่าผมขอแบบไปสร้างประสบการณ์อะไรเงี้ยไปเล่น
อ่าอ่า
ตอนนั้นก็เป็นทีมพัทยา
อ่าทีมในเครือ
เป็นลีกรองใช่ทีมในเครือเป็นลีกเป็นน่าจะดิวิชั่นหนึ่งครับตอนนั้นใช่ผม
อืมครับ ครับ โค้ชอั๋นใช่ไหม
ใช่ใช่ไปครับพวกโค้ชอ่านไป
อ่าลี กรองอืมครับ
ใช่ครับเป็นลีกรองผมก็เลย
อืม
ขอผู้ใหญ่ไปว่าผมขอไปหาประสบการณ์ปีนึงอะไรเงี้ย
ครับ
พอไปปุ๊บก็ไปได้เล่นทั้งปีเลยแล้วก็พาพัทยาได้ขึ้นชั้นไทยลีกอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ปีต่อมาเขาก็เลยดึงผมกลับมา
ครับ
ใช่
จากวันนั้นก็รวมเบ็ดเสร็จอยู่เมืองทอง6 ปี
6 ปีครึ่งอะพี่
6 ปีครึ่งเลยใช่ไหม
ใช่
ตำแหน่งถนัดของเราจริงๆเนี่ยมันคือตรงไหน
ผมเล่นมิดฟิลด์ defense นะพี่ก็กลางรับอะไรเงี้ยตำแหน่งที่ผมเล่นมาตั้งแต่อยู่นครสวรรค์ยันอยุธยาอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า อืม แต่เขาก็ถอยเราไปเล่น
ก็
ข้างหลังบ่อยในช่วงหลั่ง
ใช ก็มีจับผมไปเล่นแบ็คขวามั่งเซนเตอร์ตัวในมั่งตัวกลางมั่งถ้าเล่นสามก็ตัวกลางมั่งตัวข้างมั่งอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อืมอืม เพราะอะไรเพราะอะไร
เขาก็คงเห็นผมเป็นคนที่เล่นเกมรับดีมั้งผมในความคิดผมนะ
ครับ
ที่ทางโค้ชได้มองอะไรเงี้ยแล้วผมเป็นคน
อ่า ครับ
ตื้ออะพี่แบบไล่ไล่ไม่ค่อยปล่อยอะไรเงี้ยครับขยัน
<laughs> อ่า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 แต่จริงๆชอบตำแหน่งไหนถ้าถามตัวเองเลยเนี่ยชอบตำแหน่งไหน
ใช่ กลางรับอะพี่มันถนัดกว่ามันธรรมชาติกว่า
อืม อืมอืมอืม
บางทีเราไปเล่นหลังเราก็ไม่รู้ว่าจังหวะนี้เราเข้าไปมันถูกไหมมันผิดไหมอะไรเงี้ยเราไม่สามารถตัดสินใจได้100%แต่ถ้าเป็นกลางเนี่ยบางทีเราก็มันยังพลาดได้ไงพี่แล้วหลังมันพลาดไม่ได้เลยพลาดปุ๊บมันเสียประตูเลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืมอืมอืม อืม กลางรับมันยังมีตัวข้างหลังรออยู่
ใช่ ใช่อย่างน้อยถ้าเสียเรามันยังมีกองหลังอีกทีใช่
ไปเล่นหลังนี่หายก็หายเลย
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าตอนติดทีมชาตินี่ก็ติดในตำแหน่งกลางรับ
ใช่ติดใช่ครับ
ถูกไหม ติดทีมชาติในยุคของพี่โก้
ใช่พี่โก้
ตอนนั้นถือว่าฟอร์มในไทยลีก
เกม ตอนนั้นใช่ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง อ่า
ตอนนั้นฟอร์มก็ถ้าดีดีเลยพี่ตอนนั้นนะได้เล่นแชมเปี้ยนลีก
ครับ อืม
ไปไปเล่นแชมเปี้ยนลีกบอลใช่ครับบอลถ้วยแล้วก็
ครับ อืม
ได้เล่นในลีกก็เล่นเล่นเกือบทุกนัดอยู่เหมือนกันเลย
ครับตอนที่ติดทีมชาติรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจนะพี่เกินฝันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ฝันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เวลาใครถามเราว่าเอ้ยได้เล่นไทยลีกแล้วอะไรเงี้ยก็
อืม
ติดทีมชาติเอาให้เอาสู้ในทีมชาติหน่อยอะไรเงี้ยเราก็โอ้ยมันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเรามาเราไม่เก่งอะไรขนาดนั้นเราก็ใช่พอได้ติดมันก็ดีใจครับ
ครับ อ่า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  ครับ อืม
วันแรกที่รู้ว่าติดอะไรเงี้ยก็โทรหาครอบครัวอะไร
อืม
ทุกคนก็ดีใจรวมทั้งเราเลย
ครับ
ครับ
ก็ติดทีมชาติอยู่2ยุคเนาะยุคพี่โก้
ใช่ ใช่ครับ
จนกระทั่งพี่โก้ไม่ได้ทำ
ครับ
ก็ยุครายวัฒน์เราก็ยังมีชื่ออยู่
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
จนกระทั่งรายวัฒน์ไป
ใช่
เราก็เลยไปด้วย
ใช่
<laughs> แต่กับสโมสรเนี่ยก็ยังลงเล่นกับเมืองทองอย่างต่อเนื่อง
<laughs> ครับ
นะครับผลงานเอาจริงๆก็สัมผัสแชมป์ไทยลีกมาแล้ว
ใช่
AFC แชมเปี้ยนลีกไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
มีอะไรบ้างเกียรติยศในเรื่องฟุตบอลของเราเนี่ย เท่าที่นึกได้ทีมชาติไทยแชมป์ไทยลีก
ไอ้
AFC แชมเปี้ยนลีก
อะไรนะบอลทีมชาติไทยอะพี่
ซูซูกิครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ บ้านเราคิงคัพอ่ะ
คิงคัพ
อ่า
อ๋อได้แชมป์ฟุตบอลคิงคัพด้วยอ๋อ
ใช่ แต่เราไม่ได้เล่นหรอกแต่เรามีส่วนร่วมในนั้น
ครับ ครับถือว่าไกลเกินฝัน
โอ้เกินแล้วพี่
อืม
บอล ก็ถือว่าไกลนะพี่ก็ถือว่า เล่นไทยลีกบางคนอาจจะเล่นมา10 ปีเงี้ยแต่ไม่ได้แชมป์เลยก็มีนะพี่ถูกไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่เราแบบอาจจะมาแป๊บเดียวแต่เราก็ได้คว้าแชมป์ได้คือได้สัมผัสถ้วย
ครับ
อะไรเงี้ยเราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในบอลลีกอาชีพสูงสุดนะในความคิดผมนะ
ครับ
ครับ
ฤดูกาลล่าสุด เป็นกัปตันเมืองทองด้วย
ครับ
นะครับแต่พอหมดฤดูกาลปุ๊บ
ครับ
ย้ายทีม
ครับ
อันเนี้ยเธอเลยต้องถามว่ามันค่อนข้างที่จะฮือฮาเหตุและผลทำไมถึงต้องย้ายทีมสัญญาหมดพอดีหรืออะไรยังไงไหมฮะ
ใช่ มันก็สัญญาหมดด้วยครับแล้วก็
ครับ
มันเราก็เลยไม่อยากไปหาทีมตอนที่แบบ มันหมดสัญญาพอดีอะไรเงี้ยในช่วงฟรีเงี้ยเราก็เลยปรึกษาครอบครัวว่า จะเอาไงดีอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องหาทีมเล่นอยู่ดีถ้ามันหมดอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจกับครอบครัวว่า
อืมอืมอืม
อ่ะมันมีอุทัยหยิบยื่นโอกาสมาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็ใกล้บ้านใกล้ครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็อยากมีเวลาให้กับครอบครัวบ้าง
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็30กว่าแล้วอะไรเงี้ยมันก็เหมือนช่วงท้ายๆในการเล่นฟุตบอลเราอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
ก็เลยปรึกษาครอบครัวอะไรเงี้ยว่าจะยังไงอะไรเงี้ยก็ผลสุดท้ายสรุปก็คือ
อืม
โอเคสรุปตกลงกันกับครอบครัวว่าโอเคเรามาช่วยอุทัยอะไรเงี้ย
อืม
ให้พาเขาให้ขึ้นไป ในจุดสูงสุดในลีกสูงสุดให้ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ครับก็เลยมา
น่าจะมีหลายทีมที่ยื่นข้อเสนอไหม
ก็มีบ้างพี่แต่เราก็
ครับ
<laughs> ไกลๆเราตัดไปก่อน
เหตุผลสำคัญคือ
ใช่เรา
ครอบครัว
ใช่ครับ
คือครอบครัวอยู่กำแพงเพชร
ครอบครัว อยู่นครสวรรค์ครับบ้านใช่ครับ
อยู่นครสวรรค์อ๋อแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ใช่
ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ไทยเลย
ใช่ครับ
นะครับคุยกันไม่นาน
ไม่นานครับ
อืม
แป๊บเดียว
บางคนถามเอ๊ะจะมาเล่นทีสามนี่มันปล่อยมือแล้วเหรอมันหมดไฟแล้วเหรอ เรามองยังไงตรงนี้
มันแล้วแต่คนนะพี่คนเรามันก็พูดไปอะพี่เราจะไป
อืม อืม
มันเขา มัน <laughs> เราก็ไปจำกัดคำพูดเขาไม่ได้พี่เรามาเราเพื่อมาช่วยเขาอะไรเงี้ยถึงเราฟอร์มดีเงี้ยเราร่างกายเรายังดีถ้าพูดถึงไทยลีกมันมีทีมเอาเราก็ยังไปเล่นได้
อืมอืม อืม ครับ
มันไม่ได้ว่าเรามาแล้วเราเล่นแย่แบบ drop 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 จนแบบถ้าอย่างนั้นนะเขาก็ไม่จ้างเราใช่ไหมพี่ถ้าเราไม่ดีพออะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับครับ อืม อืม
ผมก็มองว่ามันไม่เกี่ยวหรอกว่าเราจะเล่นลีกไหนอะไรเงี้ยถ้าเรามีศักยภาพพออะ
อืม อืม
มันก็สามารถไปเล่นในทุกๆลีกได้
ครับ
ใช่
เอาเป็นว่าเราโอเคกับอุทัย
ใช่เราโอเคครับ
คุยกันรู้เรื่องในหลายๆอย่างใช่ไหมแล้วพอเข้ามาเป็นไงได้สัมผัส
ใช่ ใช่ครับ
เทิดศักดิ์ได้สัมผัสคุณเบนซ์ในเรื่องของการบริหารเพื่อนร่วมทีมภาพที่เรามองกับตอนที่เราเข้ามาจริงๆแล้วอุทัยธานีเป็นยังไงบ้างในสายตาเรา
ก็เราก็ไม่เคยมาเล่นลีกล่างที่แบบการจัดการที่มันดีอะไรขนาดเนี้ยครับเพราะว่าปกติผมอยู่นครสวรรค์ปากน้ำโพก็คืออันนั้นลีกล่างที่ผมเล่นมาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ครับครับ
มันก็ถามว่ามันเป็นลีกล่างมันในความรู้สึกผมมันก็จะประมาณนี้แหละมันจะเป็นครอบครัวที่แบบทุก
อืม อืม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 
คนแบบรักกันหมดมันจะ
คือบอลอาชีพมันก็จะอีกอย่างหนึ่งอ่า
ใช่บอลอาชีพใช่ครับมันจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเด็กจะเยอะหน่อย
อ่า อ่าอ่า
มันจะเป็นอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เราก็ยังดีที่เรามีพวกพี่โก้มีพี่เย็น
ครับ อืม
แล้วก็มีน้าอะไรเงี้ยที่เขาคุยได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยมันก็
ครับ อืมอืมอืม
จูนพวกเด็กๆอ่ะเข้ามาหาพวกเราพวกคือพวกที่อายุเยอะๆก็คือกับน้องก็คือมันจะสนิทกันแล้วตอนนี้อะไรใช่
ครับ อืม ครับ อืมอืม ก็คือเข้ามา happy ดี
ก็ happy ครับใช่
ครับพอเข้ามาได้ฝึกซ้อมรวมกัน สักระยะหนึ่งละเป็นยังไงการปรับตัวส่วนใหญ่ไม่น่ามีปัญหามั้งเคยเจอเคยรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ก็ไม่ค่อยมีปัญหา ก็จะ มาแรกๆก็เหนื่อยหน่อยครับเพราะว่าหยุดไปหลายเดือนอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> ใช่ครับแต่ว่าด้วยการซ้อมกันอะไรเงี้ยเราก็คุ้นเคยกับพวกการซ้อมฟุตบอลมาแล้วมันก็จะคล้ายๆกันแหละ
ครับ ครับ
มันก็จะมีหนักมีเบาแต่ช่วง pre-season เงี้ยมันต้องหนักอยู่แล้วเราก็
ครับ
อาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนหมายถึงสภาพร่างกายก็โอเคแล้ว
อืม ครับ
หมายถึงก็รับได้ในการซ้อมทุกอย่าง
ครับ ไม้30เท่าไหร่
32ครับ
32ก็ยังสบายนะ
ก็ได้อยู่พี่ผมเป็นสไตล์บอลวิ่งอะพี่
นะ
มันก็ใช่ไม่ใช่มันก็ถือว่ายังได้ผมก็ยังวิ่งอยู่นะ
อ่า ยังได้นะเทิดศักดิ์จับวิ่งเช้าวิ่งเย็นนี่ได้ไหม
ก็ได้พี่แต่ก็ <laughs> เบาๆลงบ้างก็ดีครับ
<laughs> เทิดศักดิ์เป็นไงบ้างเทิดศักดิ์เป็นไงบ้าง
น้าก็ดีครับเขาก็ตอนนี้ก็คือพยายามให้ทุกคนเข้าใจในเทคนิคของน้าที่สอนมาอะไรเงี้ยว่าคือเราจะเล่นแผนนี้นะทุกคนต้องเล่นแบบนี้นะ
เออ ครับครับ อืมอืม อืมอืม
ต้องทำยังไงอะไรในแต่ละตำแหน่งอะไรเงี้ยจะพยายามเน้นตรงนั้นมากกว่าใช่ครับ
ครับ อืมอืมเอาพวกมากประสบการณ์นี้พี่คงไม่ถามเยอะเพราะว่าก็รู้มือกันเป็นอย่างดีแล้ว
ครับ
กีรติมงคลณรงค์อะไรพวกนี้เคยฟาดฟันกันมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
ในทีมอุทัยเนี่ยดาวรุ่งหลายคนนะ
ครับ
ไม่ดูแล้วเป็นไงบ้างแต่ละคนเด็กๆรุ่นใหม่ของอุทัย แววมีไหม
ก็ แววดีครับ
อืม
ดีเลยหลายๆคนก็ผมว่าก็มีแววก็คือดีนะน้องๆที่ผมอยู่ที่มาสัมผัสอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืมอืมครับ
แต่ก็อย่างว่าผมว่าเขายังติดลูกเกรงใจอยู่เพราะว่าเหมือนมี senior เยอะในทีมอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะแบบบางคนอาจจะไม่ค่อยกล้าสั่ง
อ่า ครับ อืมอืม
ส่วนมากคือทุกคนฝีเท้าดีแต่ว่าตอนนี้คือที่ผมสังเกตคือน้องมันจะไม่ค่อยกล้าสั่งพวกรุ่นพี่
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยจะเหมือนน่าจะเก่งๆอยู่เวลาซ้อม
ครับ
ใช่
เราก็ต้องค่อยๆสอนเข้าไป
ใช่ครับก็ค่อยๆสอนใช่
ในฐานะรุ่นพี่เนาะ ตัวต่างชาติเป็นไงดูแล้วเติมเต็มโอเคไหม
ก็โอเคนะครับเพราะว่าก็ตามตำแหน่งก็มีซันโตสห
อืม
น้าก็โอเคครับ
ครับ
ก็ดีเพราะว่าเขาก็เล่นผ่านไทยลีกระดับไทยลีกมาแล้วหลายทีมอะไรเงี้ย
ครับ
ครับแล้วก็เซนเตอร์ก็พวกหลังก็จูเนียร์โลเปสก็เขาก็ผ่านในไทยลีกเวทีไทยลีกแล้วผมว่ามองว่าก็เขาก็
อ่า อืม
มีประสบการณ์แล้วก็คงช่วยทีมได้เยอะพอสมควรครับ
ครับ ครับเอาพูดกันแบบตรงๆไม่ต้องลีลาเยอะ
ครับ
ตัวขี่เขาเยอะไหมในมุมมองอุทัยธานีกับทีสามเนี่ยในฐานะนักฟุตบอลเนี่ย
ก็ถ้าผมมองถ้าตัวมันก็ถือว่าขี่นะพี่ถ้าสมมติไม่รู้ว่าเราอยู่โซนไหนนะถ้าอยู่โซนเหนืออะไรเงี้ยผมก็มองว่าด้วยระบบการนำทีมในปีนี้ของเราผมมองว่าตัวผู้เล่นนะค่อนข้างที่จะขี่ก็
อืม ครับ อืม
คงมองเป็นต้นๆเลยแหละตัวเต็งต้นๆของในลีกอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายคงหนีอย่างอื่นไม่ได้
ใช่ครับ
ขึ้นชั้นก็ต้องแชมป์ด้วย
ใช่
จะเป็นแบบแชมป์ไร้พ่ายอะไรอย่างนี้ถึงขั้นนั้นไหม
ก็คง
คิดว่าทำได้ไหมเอางี้ดีกว่า
ผมมองว่าถ้าช่วยกันนะทำได้นะผมก็มองก็อาจจะมีสิทธินะพี่เราก็ไม่สามารถฟุตบอลนะพี่มันลูกกลมอ่ะ
ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้อืมอืม
มันอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าถามว่าเราเป็นนักฟุตบอลอ่ะเราก็ไม่ก็อยากไม่แพ้นะ
อืม อ่าอ่า
ถูกป่ะล่ะพี่เราก็อยากหาเขาเรียกอะไร
ครับ
สร้างประวัติให้กับ
เป้าหมายของเราด้วยประวัติด้วยครับ
ใช่ประวัติให้กับสโมสรว่าเออแม่งไร้พ่ายแล้วพาขึ้นทีสองอะไรเงี้ย
ครับ ครับดูแล้วเนี่ยในระดับ P3 เนี่ย คู่ต่อกรมีทีมไหนน่าสนใจบ้าง
คือเอาจริงๆนะพี่ผมไม่ได้ติดตาม
อืม
พวกทีสามมาเท่าไหร่เลยพี่แต่ก็มีดูบ้างในแบบรอบที่เขาเพย์ออฟอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ครับ
ในปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่
อืม
ถ้าเป็นโซนที่แบบอยู่นะตอนนี้ถ้าคิดว่าเป็นโซนเหนืออะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็มองว่าแบบถ้าเป็นในส่วนโซนเหนือนะถ้าได้เล่นอ่ะ
อืม อืม
ผมก็มองว่า เราก็น่าจะเป็นเต็งแต่ว่าทีมอื่นอ่ะผมไม่ค่อยรู้ข้อมูลเลยว่าทีมไหนเขาดีมีความพร้อมมากแค่ไหน
ครับ อืม เพราะมันอาจจะยังไม่นิ่งด้วย
ใช่ครับ
ของเราก็ยังไม่นิ่งด้วย
ใช่ใช่
ถูกไหม วางเป้าหมายตัวเองยังไงบ้างกับฤดูกาลใหม่กับการลงมาเล่นในระดับไทยลีก3
ก็คงมาก็คือก็อยากพาขึ้นไทยลีก2เลยครับเพราะว่ามันก็เป้าหมายมันชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่
อืม
บอสเป็นคนจัดสรรทีมอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
ผมมาก็เห็นผู้เล่นในศักยภาพในทีมของเราเนี่ย
อืม
ผมก็เป้าหมายเดียวเลยให้คือยังไงก็ต้องทีสองให้ได้อย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม ครับไม่มีทางเลือกเนาะ
ใช่
ระยะยาวหวังถึงขั้นพาขึ้นไทยลีกเลยไหมเพราะสโมสรเขาวางเป้าไว้เลยว่าต้องไปถึงไทยลีก
คือถ้าผม ได้มีโอกาสอยู่แบบณถึงตอนนั้นอะไรเงี้ยถ้าแบบพามันสมมติปีนี้แม่ง เราโชคดีแบบขึ้นแบบเป็น step คือทีสอง
อ่า
ทีหนึ่งแล้วก็ ไทยลีกอะไรเงี้ยภายใน3 ปีเงี้ย
ครับ
แล้วถ้าผมยังอยู่ผมก็หวังนะ
อืมอืมอืม
ก็อยากพาทีมที่แบบอยู่แถวบ้านบ้านผมอะไรเงี้ยใกล้เคียงก็เราก็อยากให้ทีมใกล้บ้านเราอะ
<laughs> อ่า ครับ
ได้ขึ้นไทยลีกถึงแม้เราแบบไม่ได้เล่นแล้วเรายังมีโอกาสได้มาดูไง
อืมอืม
เผื่อเราได้มาดูน้องๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า เป็นความท้าทายด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เนาะอ่ะฝากเนื้อฝากตัวฝากแฟนๆอุทัยธานีหน่อย
ก็ ฝากแฟนบอลอุทัยธานีครับแล้วก็นครสวรรค์แล้วก็กำแพงเพชรนะครับที่ชื่นชอบผมครับ ที่ทั้งที่ไม่รู้จักผมมาก่อนเลยว่ายังไงครับก็ฝากด้วยแล้วก็ผมจะพยายามช่วยทีมเต็มที่แล้วก็
อืม
พยายามจะพาทีมให้ไป ในทีสองให้ได้ในปีนี้ครับครับผม
ครับ นี่ ได้หลายจังหวัดเลยเนี่ย
หลายจังหวัดเลยพี่
กำแพงเพชรนครสวรรค์ไล่มาอุทัยเลยนะ
ถ้าเป็นนครสวรรค์แฟนคลับผมเยอะอยู่พี่
อันแน่ นครสวรรค์นี่แต่พอช่วงหลังฟุตบอลอาจจะเงียบๆไปเนาะ
<laughs> ใช่เงียบ
ก็ไม่เป็นไรมาเชียร์อุทัยธานีก่อนก็แล้วกัน
หลาย ไม่เป็นไร ใช่ครับ
นะฮะและนี่ก็คือเรื่องราวของวัฒนาพลายนุ่มนะครับเป็นนักเตะที่หลายคนเรียกร้องแล้ววันนี้เราก็มาจับคุยเรียบร้อยรอเชียร์กันในฤดูกาลหน้า
ครับ
นะครับส่วน EP หน้าอุทัยทอล์กจะเป็นใครก็อย่าลืมติดตามการกด Subscribe ช่อง YouTube Channel เอาไว้ก็แล้วกันนะครับเจอกันทุกวันจันทร์และวันศุกร์วันนี้ผมกับไม้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ